สวัสดีครับ วันนี้ผมมาถ่ายคลิป ตอนเช้าข้างนอก แต่เมื่อวานนี้ผมถ่ายคลิปไปชั่วโมง จะมานั่งเก็บของที่ผมถ่ายไป ต้นหัว ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมเอาไปขายโทรได้เท่าไหร่ สิบเจ็ดล้าน สิบเจ็ดล้าน ตอนผมก็จะลบ ตอนแรกผมอยากให้สวนผมรก ตอนนี้ผมอยากให้สวนผม มีพื้นที่มากขึ้น ไปขายกัน ได้เท่าไหร่ หกสิบ ตอนนี้ผมเก็บไว้เยอะมาก มันขาย ลองไปดูที่ช็อปดูว่า ผมว่าของมันไม่ค่อยน่าสนใจ น่าสนใจเพียง มีไข่ใหม่ แค่นั้น ทำอะไรผมยังไม่รู้เลย น่าจะเก็บไอ้พวกสีไฟ นี่ไปมั้ง สีฟ้าเนี่ย โอเค ไม่เข้าใจอีกนิดเท่าไหร่ จ้า เขาติดด้วยเหรอ ไอ้ต้นมันต้อง นี่ถ้าต้นนี้ก็ต้องติดจีครับทุกคน ยิงด้วย เอาไปขายดูดิ ถ้าเรามาเล่นได้มาเท่าไหร่ คำตอบก็คือเจ็ดสิบหก ล้าน ถือว่าเยอะมาก ทำไม มีต้นเนี่ย อะไรวะ มองไม่ออกเลย ถ้าเล่นแบบนี้มันที่ไม่หายากกว่าแค่เดิม มันน่าจะหายากจริง อืมต้นอะไรเนี่ย คือปลา ปลา แล้วก็มีไข่ ที่มันอยู่ระหว่างสองนี้เลย สวัสดีครับอืม คุยเล่นเล่นใจ ตรงหนึ่งมันปล่อยมาแล้ว เขาไม่มีถือเลย ผมก็จะผมผมไปขาย มันน่าจะขายได้แพง ไอ้ใหญ่นั่นมันหายไปไหนเนี่ย คงจะโดนคนขโมยไปแล้ว นี่ เก็บต้นที่นี่มาก นี่แถวนี้คือ แถวเงิน นี่เงินผม มันก็เหมือนกัน อืม ไม่กี่บาท สามสิบสองล้าน อืม เยอะอยู่นะ แต่ตังค์ผม มันเยอะจน เยอะเกินไปอ่ะ ไม่เปลี่ยนใหม่อะไรเลย ผมจะมารอให้ต้นดีวายหายไป ได้ไหมไหม แล้วเปลี่ยนเป็นต้นนี้แทน เพราะผมไม่ถ่ายคลิปข้างนอกนะครับ ผมไม่ได้เอาไมค์มาติด มาดูกันว่าต้น พริก จะหายไหม แล้วมันเพิ่มมา เดี๋ยวผมซื้อเลยนะ ผมเดินไปเรื่อยๆ หายไปจริงด้วย ต่ำขึ้นเลยแต่ตัวนี้ดีอยู่ ผมว่าอีเวนต์นี้จะแบบ จะน่าตื่นเต้นกว่านี้ ผมไม่อยากให้มันรกมากเลยจะตั้งไว้ตรงนี้ ต้นไม้ ต้นนี้ เราเล่น นี่ ไม่ใช่ นี่ ไม่ใช่ เดี๋ยวจะต้นนี้เราเล่น นี่ครับ เราเล่น แต่จริงๆเป็นต้นนี้เราเล่น เพราะว่ามันคือต้น นี่ต้นสาม ใช่เมล็ด ถ้าคนอยากเจอคนจะไล่หนึ่ง ไม่ไล่นะ นี่คนอยากรู้คนก็ไล่ไปเลย นี่ นี่ <laughs> ตอนนี้ผมก็ไม่ใช่นี่แหละตอนนี้ ไม่ค่อยอยากให้มันลึกมากสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยมาต้นมะพร้าวมากเลย เนี่ย ผมเก็บไปเนี่ย หืม เก็บได้แล้ว ผมมาไล่เก็บผลไม้ที่ มันจะติดเยอะมาก ตอนนี้มันก็ยังไม่มีสไปโนซอรัสอยู่ดี แต่ตอนนี้ผมไล่เก็บผลไม้ที่สถานะเยอะๆผมก็บอกว่า เท่าไหร่สิบแปดล้าน อ่ะมันจะเป็นเกมละ เป็นเกม ขโมยเบ็ดรถนะครับ มาแล้วครับขโมยเบ็ดรถ เกมนี้ผมว่ามัน
Bom
ก็ไม่ค่อยจะสนุก แต่ก็น่าจะสนุกอยู่มั้ง บอกมันได้เพราะว่ามันขโมยบ่อยมาก
Diro crocodilo.
เอ้ย ไอ้ฮิปโปโปตาโม
Borbaloni lu.
ต่อไปผมจะเก็บร่าง
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
เพชร ทอง ยังไม่มีเปโปตาโมร่างทอง